คอร์ส Forex เข้าใจง่ายกำไรชัวร์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานสำหรับ beginners ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงแพลตฟอร์มการเทรด Forex กันค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะได้ทำการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ไปแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเลือกแพลตฟอร์มการเทรดเพื่อใช้ในการซื้อขายเปิดปิดออเดอร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการเทรดกันก่อนค่ะ แพลตฟอร์มการเทรดนะคะ มันก็คือโปรแกรมออนไลน์ค่ะ ที่เป็นบริการส่วนหนึ่งนะคะของทางโบรกเกอร์นั่นเอง เพื่อให้เทรดเดอร์อย่างเราๆนะคะ สามารถที่จะทำการส่งคำสั่งซื้อขายได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆค่ะ ที่สามารถช่วยในการวิเคราะห์กราฟราคาได้อีกด้วย แถมยังใช้งานฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ซึ่งในแพลตฟอร์มนะคะก็จะมีกราฟราคาค่ะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคู่สกุลเงินต่างๆ รวมถึงมีเครื่องมือทางเทคนิคต่างๆค่ะ ที่จะช่วยให้เรานะคะวิเคราะห์ทิศทางราคาค่ะ และก็ยังสามารถตรวจสอบบัญชีการซื้อขายได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไว้ดูยอดเงินคงเหลือนะคะ หรือว่าดูออเดอร์การซื้อขายต่างๆ ที่เราเคยเปิดเอาไว้ ก็สามารถเช็คได้ในแพลตฟอร์มเลยค่ะ แต่แพลตฟอร์มการเทรดที่เทรดเดอร์นะคะนิยมใช้กันมากๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการเทรดจาก MetaQuotes Software Corporation ค่ะ ที่เป็นบริษัทนะคะที่พัฒนาโปรแกรมอย่าง เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที ไฟว์ ขึ้นมา ซึ่งมีมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะทำให้โปรแกรมเทรด เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ติดหนึ่งในห้าอันดับของแพลตฟอร์มการเทรดที่เทรดเดอร์นะคะนิยมใช้กันมากที่สุด เพราะว่ามีมาตรฐานที่ดีแล้วก็ปลอดภัยมากๆนั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลายๆคนสงสัยนะคะว่าไอ้เจ้าโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยมันต่างกันยังไง ต้องบอกว่าการใช้งานนะคะเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าจะมีคุณสมบัติหรือว่าลูกเล่นบางอย่างนะคะที่ไม่เหมือนกัน และในโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ นะคะเขาก็จะมี indicator เพิ่มขึ้นมาจากใน เอ็ม ที โฟร์ อีกด้วยค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่มันเป็นเวอร์ชันใหม่กว่า ที่ถูกพัฒนามาจาก เอ็ม ที โฟร์ ค่ะ แต่ทั้งสองตัวนี้นะคะเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์นะคะ โทรศัพท์แท็บเล็ตได้หมดเลยค่ะ นอกจาก เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ ก็ยังมีแพลตฟอร์มการเทรดอื่นๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TradingView cTrader นะคะ ซึ่งจุดเด่นของทั้งสองโปรแกรมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้งานที่เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ก็คือเรานะคะสามารถดูกราฟใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆเนี่ยถือว่าดูง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ แต่ว่าโบรกเกอร์นะคะที่ให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม TradingView กับ cTrader เนี่ยก็ยังมีน้อยกว่าใน เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ อยู่ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาค่ะ ให้เทรดเดอร์นะคะที่เปิดใช้บัญชีกับโบรกเกอร์นั้นๆเนี่ยได้ใช้งานกันเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเลือกใช้ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ กันอยู่ค่ะและก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Copy Trade นั่นเองค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่โบรกเกอร์นะคะ เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เทรดเดอร์นะคะ สามารถที่จะคัดลอกการซื้อขายของเทรดเดอร์อีกคนหนึ่งได้ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นตัวช่วยหนึ่งเลยนะคะสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการที่จะลงทุนแต่ว่ายังไม่มีเวลาศึกษานะคะ หรือว่านักลงทุนรายใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มลงทุนได้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเริ่มลงทุนในตลาด Forex กดไลค์กดแชร์กด subscribe TradeRider ไว้ได้เลยค่ะ และในคลิปหน้าค่ะเรานะคะจะพาทุกๆคนเนี่ยมาเทรดไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ